ครับ ท่านสื่อมวลชนครับ ผมมี ประเด็นเรื่องการเดินหน้า เปิดเวทีปราศัย กับพี่น้องประชาชนนะครับอย่างต่อเนื่องของพรรคเพื่อไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย ก็จะพบว่า เราไป ลงพื้นที่นะครับโดยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาก็จะไปในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันตกนะครับ ส่วน ผู้สมัคร หลายๆท่านในแต่ละเขตเลือกตั้งก็ทำหน้าที่ในเขตเลือกตั้งของตัวเอง หลังเทศกาลสงกรานต์ก็จะเริ่มเปิดเวทีปราศัยใหญ่ พบปะพี่น้องประชาชนตามภูมิภาคต่างๆอีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมีเวทีปราศัยของเขตเลือกตั้งที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับอันนี้ทางผู้สมัคร เป็นคนจัดนะครับผมกับทีมงานส่วนหนึ่งก็จะเดินทางไปร่วมปราศัยส่วนวันพรุ่งนี้ คุณเศรษฐาทวีสินนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็จะนำคณะเดินทางลงพื้นที่ภาคอีสานนะครับ จะไปอีสานกันสองวัน รวมทั้งสิ้นก็ แปดเก้า เวทีแล้วครับดังที่จะไล่ให้ท่านได้ทราบในรายละเอียดนะครับตั้งแต่สิบแปด เมษายน เช้า เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับคณะปราศัย จากส่วนกลางประกอบด้วยคุณเศรษฐาทวีสิน คุณนพดลปัทมะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับคุณอดิศรเพียงเกต อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็ผมณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ก็จะขึ้นเวทีปราศัย ที่ โรงเรียนจันทรุเบกษาอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด นี่เวทีแรกเริ่มต้นตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งลงเครื่องบินก็เดินหน้าตรงไปที่เวทีทันทีนะครับ หลังจากนั้น ก็ไปเวทีที่สอง คือ การปราศัยที่สาเกตฮออำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ในเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที คณะชุดเดิมนะครับ และร่วมกับผู้สมัครในแต่ละเขตเลือกตั้ง ของพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดและก็มีแกนนำในพื้นที่ภาคอีสาน พร้อมผู้สมัครในแบบบัญชีรายชื่อจำนวนหนึ่ง ร่วมคณะไปด้วยนะครับ เสร็จจากสาเกตฮอ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดแล้ว ก็จะเดินทางต่อ ไปที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจะเปิดเวทีปราศัยกันตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ที่เวทีปราศัยสวนสุขภาพข้างที่ว่าการอำเภอกำมะลาไสย โดยคณะผู้ปราศัยจากส่วนกลางชุดเดิมประกอบทีมกับผู้สมัครและก็แกนนำพรรคในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ เสร็จจากเวทีกำมะลาไสยก็ไปต่อเวทีที่สี่ ที่อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นการปราศัยใหญ่เช่นเดิมนะครับ เริ่มเวลา สิบหกนาฬิกา ที่จังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดกาฬสินธุ์ เราเชื่อว่าจะมีพี่น้องประชาชนให้การตอบรับ มาร่วมรับฟังการปราศัยเป็นจำนวนมากเช่นเคยนะครับเหมือนกับที่ไปมาในหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่เข้มแข็งของพรรคเพื่อไทยมาต่อเนื่องยาวนาน เสร็จจากอำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์ ก็จะเดินทางต่อไป ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นครับเวลา สิบเก้านาฬิกา จะเดินพบปะพี่น้องประชาชนในตลาดต้นตลาดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ดังนั้น สิบแปด เมษายน เวทีปราศัยใหญ่สี่เวทีนะครับบวกกับภารกิจ ในการเดินพบปะพี่น้องประชาชนในตลาดอีก หนึ่งกิจกรรม จากนั้นในวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับจะออกเดินทาง ไปปราศัย เริ่มเวทีแรกนะครับในเขตพื้นที่อำเภอน้ำพองครับที่ลานตลาดนัดน้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเวทีเริ่มตั้งแต่ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตรงนี้ผู้ปราศัยจากส่วนกลางคณะเดิม ตลอดทั้งสองวันทุกเวทีนะครับนำโดยคุณเศรษฐาคุณนพดลคุณอดิศรและก็ผมนะครับ เสร็จจาก ตลาดนัดน้ำพอง ก็จะเดินทางไปต่อนะครับพบปะ ผู้ประกอบการปศุสัตว์และอุตสาหกรรมไก่ย่างเขาสวนกวางที่อำเภอสวนกวางเขา อำเภอเขาสวนกวางนะครับจังหวัดขอนแก่น อันนี้ก็จะเป็นการเปิดวงพบปะพูดคุยกันนะครับ คงจะได้มีการ สื่อสารเรื่องนโยบายหลักของพรรค และก็แนวทางในการที่จะแก้ปัญหาหรือว่าตอบรับข้อเสนอของผู้ประกอบการต่างๆที่จะมาร่วมพบปะพูดคุยด้วยนะครับ จะเริ่ม เวทีพบปะพูดคุยกันตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที ส่วนใน เวลา สิบห้านาฬิกานะครับ ก็จะ มีวงในการพบปะพูดคุย กับ ผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมและการขนส่งสินค้าอันนี้จากน้ำพองขอนแก่นเนี่ยจะมาที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีแล้วนะครับ พบปะ นักธุรกิจภาคอุตสาหกรรมและการขนส่ง แล้วก็ดูเส้นทางการสร้างรถไฟความเร็วสูงณนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานี นะครับอันนี้ก็จะมีทั้งการนั่งพูดคุยกันแล้วก็การออกไปดู เส้นทาง ที่จะ มีแผนนะครับดำเนินการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงซึ่งเป็นนโยบายแต่เดิม ของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก่อนการรัฐประหารอยู่แล้ว ซึ่งเมื่อวานนี้ถ้าท่านสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนติดตามจากเพจของพรรคเพื่อไทยก็จะพบว่ามีการโพสต์ ระยะเวลา จากการเดินทางโดยรถไฟความเร็วสูงนะครับจากกรุงเทพไปจังหวัดต่างๆก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชน มากพอสมควรเพราะว่ามันแตกต่างกันชัดเจนนะครับกับ การเดินทางโดย รถยนต์ทั่วไปซึ่งว่ากันที่จริง มันจะสำเร็จไปแล้ว หากไม่มีการรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดังนั้น ถ้าหากพรรคเพื่อไทยได้รับความไว้วางใจเป็นรัฐบาล โครงการนี้ก็จะเดินหน้าต่อตามที่ได้วางแนวทางกันเอาไว้นะครับ เสร็จจากตรงนั้นคุณเศรษฐาก็จะนำคณะขึ้นรถแห่ พบปะพี่น้องประชาชน ที่อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนะครับ ตรงนี้ก็จะ มีการพูดจาปราศัยมีการทักทายกันจากบนเวทีรถแห่ จากตรงนั้น คณะก็จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครในช่วงค่ำของวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่นี้ก็จะมีทั้งปราศัยใหญ่มีทั้งเวทีพบปะ กับกลุ่มผู้ประกอบการกลุ่มนักธุรกิจต่างๆนะครับแล้วก็การลงพื้นที่เดินตลาด ดูเส้นทางรถไฟความเร็วสูงรวมทั้งขึ้นรถแห่ ก็ จัดเต็มครบทุกรูปแบบนะฮะ ก็เรียนท่านสื่อมวลชนว่าตั้งแต่ช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์เราจะมีภารกิจเป็นเวทีปราศัย ต่อเนื่องกันทุกวัน นะครับโค้งสุดท้าย กรรมการบริหารพรรคและกองอำนวยการเลือกตั้งจะมีแนวทางในการปรับรูปแบบ ปรับยุทธวิธี เพื่อที่จะนำไปสู่วันลงคะแนนอย่างไรอันนี้คงจะต้องประเมินสถานการณ์กันช่วงปลายเดือนเมษายนอีกทีนะครับแต่ว่าขณะนี้ โปรแกรมต่างๆเนี่ยวางยาวไปจนถึง สิ้นเดือนเมษายนแล้ว ไม่ใช่เฉพาะเวทีปราศัยใหญ่ ที่มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐา ไปลำพังนะครับในการปราศัยบางเวทีก็จะมีคุณแพทองธารชินวัตร แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่ง ร่วมปราศัย ผ่านระบบออนไลน์ กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับเช่น ที่ร้อยเอ็ด ที่กาฬสินธุ์ ก็จะมีคุณแพทองธารนะครับ มาผ่านจอ เพื่อจะได้พูดคุย จะได้สื่อสารนโยบาย กับพี่น้องประชาชนอีกทางหนึ่ง ขณะเดียวกันแกนนำพรรคท่านอื่นๆ ก็มีโปรแกรมในการลงพื้นที่ เปิดเวทีปราศัยพบปะพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันนะครับ เช่น วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ เมษายนเนี่ยทีมของคุณสมศักดิ์เทพสุทินก็จะลงภาคใต้ ไป จังหวัดตรัง นครศรีธรรมราช และสงขลา ในวันที่ สิบเก้า เมษายนทีมของคุณจาตุรนต์ฉายแสงก็จะปราศัย ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราและ จังหวัดอื่นๆในภาคกลาง คุณสุทินคลังแสง ก็จะนำทีม ปราศัย ในระดับเขตเลือกตั้ง ในพื้นที่ภาคอีสาน นอกจากนั้นก็จะมีทีมปราศัย ที่กองอำนวยการเลือกตั้งของพรรค ได้จัดเตรียมกันไว้ ก็ทยอยออกลงพื้นที่ในทุกภูมิภาคนะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นรายละเอียดเล่ากันไปก็จะยาวแต่เรียนว่า ทุกองคาพยพของพรรคเพื่อไทยเวลานี้ ลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนอยู่นะครับ กลับมากรุงเทพพอวันที่ ยี่สิบ ก็จะมีกิจกรรม ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับจะมีการไปปราศัยกัน ตรงพื้นที่เขตคันนายาวตรงนั้นก็หลายๆเขตโซนนั้นก็จะไปรวมตัวกันที่นั่น หลังจากนั้นก็กลับขึ้นอีสานอีกที จะ รบกวนท่านสื่อมวลชนนะครับพอดีที่ถ่ายเอกสารมามันไม่ครบขอขอโทรศัพท์นะฮะจะเล่าให้ฟังเซตทีเดียว ขอบคุณฮะ ถือว่ามีส่วนร่วมกับการแถลงข่าวนะฮะ ก็จะเป็น โปรแกรม ยาวนะครับ ผมจะขออนุญาตเล่าให้ฟังสัก ช่วงหนึ่งก่อนจะได้เห็นภาพนะครับว่า ทีมของพรรคเพื่อไทย เดินหน้าเต็มตัวใน สนามเลือกตั้งในทุกภูมิภาคนะครับ เสร็จจากภารกิจในกรุงเทพนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็จะกลับไปพื้นที่อีสานอีกครั้ง เปิดเวทีปราศัยใหญ่ในพื้นที่จังหวัดหนองคายและจังหวัดเลยนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ไปภาคเหนือตอนล่างครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ และก็จังหวัดสุโขทัย ยี่สิบสาม เมษายน กลับเข้ามาในปริมณฑลปราศัยใหญ่ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ จะมีเวทีปราศัยในพื้นที่ กรุงเทพมหานคร ย่านสะพานพระรามแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด คณะชุดใหญ่จะยกทีมลงใต้นะครับ ยี่สิบห้า นี่ไปแถบอันดามัน ภูเก็ตพังงา ยี่สิบหก สงขลา ยี่สิบเจ็ด นครศรีธรรมราช นะครับ ยี่สิบแปด กลับมามีเวทีปราศัยในพื้นที่กรุงเทพมหานครอีกเวทีหนึ่งนะครับเป็นเวทีปราศัยรวม สองสาม เขตเลือกตั้งเข้าด้วยกันตรงนั้นก็จะแถบแถบ ดินแดงห้วยขวางนะครับ ยี่สิบเก้า ไปอีสานใต้สุรินทร์ศรีสะเกษครับสามสิบ ไปต่อที่จังหวัดบุรีรัมย์ในแต่ละวันที่ผมเอ่ยชื่อจังหวัดเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า วันละเวทีไม่ใช่นะครับวันหนึ่งอาจจะสามเวทีสี่เวทีแปดเวทีก็ตามแต่ขึ้นอยู่กับการเตรียมการและก็ขึ้นอยู่กับ สิ่งที่กองอำนวยการเลือกตั้งเห็นว่าควรจะใช้รูปแบบไหนในการพบปะกับพี่น้องประชาชน ซึ่งในแต่ละเวทีปราศัยใหญ่แต่ละจังหวัดก็อย่างที่เรียนนะครับก็จะมีคุณแพทองธาร พบปะประชาชนผ่านช่องทางออนไลน์ในบางพื้นที่ บางเวทีอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ สภาพความพร้อมด้านร่างกายของคุณแพทองธารด้วยแต่ใจเนี่ยส่งมาอยู่กับทีมตลอด นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าไม่มีอะไรติดขัด ก็จะพยายามพบปะพี่น้องผ่านจอให้ได้มากที่สุดในช่วงเวลาที่เหลืออยู่เดือนสุดท้ายก่อนถึงวันลงคะแนนนะครับ ในส่วนของ กำหนดการที่ผมเรียนไปไกลๆถึงสิ้นเดือนเมษายนก็แน่นอนว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้บ้าง ขึ้นอยู่กับตัวสถานการณ์ ขึ้นอยู่กับตัว สภาพแวดล้อมทางการเมืองซึ่งกองอำนวยการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยจะได้มีการพิจารณานะครับ นี่คือ แผน ของการลงพื้นที่ของการเปิดเวทีปราศัยใหญ่ทั้งหมดในรอบเดือน เมษายนนี้ ส่วนการลงพื้นที่ของผู้สมัครในระดับเขตเลือกตั้ง ขณะนี้กองอำนวยการเลือกตั้งก็ได้ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับหลายเขตพื้นที่ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี บางเขตพื้นที่ ซึ่งมีการสอบถามมาจากพี่น้องประชาชน เรื่องความถี่ความเข้มข้นของการทำงานในสนามเลือกตั้งของผู้สมัครอยู่บ้างก็เป็นเรื่องที่กองอำนวยการเลือกตั้ง จะได้ติดตาม เพื่อให้ ทุกพื้นที่ เห็นความมุ่งมั่นเห็นความตั้งใจของผู้สมัครพรรคเพื่อไทยทั้งสี่ร้อยเขต ให้เป็นภาพที่ชัดเจนนะครับ เรื่อง การลงพื้นที่ปราศัยก็คงเป็นไปตามนี้นะครับผมก็มีประเด็นเพิ่มเติมนิดเดียวคือช่วงหลังนี่จะเห็นว่าปฏิกิริยาที่มีต่อนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมาจากทุกทิศทาง หลากหลายรูปแบบที่สนับสนุน ก็มีโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ เราได้รับ การบอกกล่าวจากผู้สมัครในทุกภูมิภาค ว่าเขาตื่นตัว แล้วก็อยากให้มันเกิดขึ้น อยากจะได้มีโอกาสเข้าถึงนโยบายนี้ แต่ว่าส่วนที่วิพากษ์วิจารณ์ในทางไม่เห็นด้วย หลักๆก็จะเป็นพรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามนะครับล่าสุดก็เป็นนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คือผมก็อยากจะเรียนพลเอกประยุทธ์ว่า เรื่องนโยบาย พรรคเพื่อไทยเรามั่นใจ ในประสบการณ์ เราเชื่อมั่นในเกียรติประวัติที่ได้ทำไว้ปรากฏแก่ประชาชน ว่า สิ่งที่พรรคเพื่อไทยประกาศในสนามเลือกตั้ง จะถูกเป็นนโยบายหลักของรัฐบาล แล้วก็ปฏิบัติได้ปรากฏชัดเจนเป็นรูปธรรม ที่พลเอกประยุทธ์วิพากษ์วิจารณ์อยู่เข้าใจว่าท่านไปเทียบเคียง กับการประกาศนโยบายของพรรคการเมือง ที่ท่านเคยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เพราะพรรคนั้นประกาศแล้วมันทำไม่ได้ ท่านก็เลยไปเข้าใจเอาว่า ทุกพรรคเมื่อประกาศนโยบายก็จะทำไม่ได้ หรือมันจะเกิดความเสียหายกับบ้านเมือง ซึ่งเรายืนยันว่าไม่ใช่แนวทางของพรรคเพื่อไทย ท่านไม่ต้องมากังวลอะไรกับเราตรงนี้ครับให้ประชาชนเขาพิจารณาดีกว่า ท่านมีหน้าที่กลับไปดู อดีตสี่ปี ของการทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองที่ท่านเป็นแคนดิเดต ว่านโยบายอะไรที่ทำสำเร็จ แล้วบ้างจากการหาเสียง แล้วก็ไปดูนโยบายที่ท่านประกาศอยู่วันนี้ในพรรคการเมืองที่ท่านสังกัด ว่าอะไรที่ประกาศ แล้วมันก็จะทำไม่ได้อีกถ้าหากท่านกลับมาเป็น รัฐบาล ลูกพรรคท่าน รัฐมนตรีธนกรมั้งครับ บอกว่าถึงที่สุด ประชาชนก็จะเลือกพลเอกประยุทธ์อยู่ดี เหมือนคำขวัญเลือกความสงบจบที่ลุงตู่เมื่อสี่ปีก่อน ผมว่าไม่มีแล้วครับ ผมว่าประชาชนเข็ดแล้ว ถ้าหากมันจะมีคำขวัญ ลักษณะนั้นอีก ผมว่าวันนี้ในใจคนจำนวนส่วนใหญ่ เขาคิดตรงกัน ว่าเลือกความเป็นอยู่ลุงตู่พอแล้ว เพราะว่า ความสงบก็ไม่มี ความเป็นอยู่ยิ่งวิกฤต ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่า เปลี่ยนแปลงทางการเมือง เอาพรรคการเมือง อีกฝ่ายหนึ่งเข้าไปทำหน้าที่และพรรคเพื่อไทยก็กำลังเสนอตัวเสนอนโยบายที่เป็นจริง อยู่ในเวลานี้นะครับ ส่วน การ พยายามจะยื่นเรื่องร้องเรียน ให้มีการตรวจสอบนโยบาย ของพรรคเพื่อไทย ทางฝ่ายกฎหมายทางคณะกรรมการบริหารพรรคก็ได้ยืนยันผ่านสื่อสารมวลชนไปแล้วนะครับ ว่าทุกขั้นตอนผ่านกระบวนการคิดมาโดยละเอียดรอบคอบและชัดเจน เราก็เชื่อมั่นว่า ทุกขั้นตอนของการชี้แจง จะทำให้เกิดความเข้าใจตรงตามกรอบกติกา ตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นกับประชาชนได้ว่าถ้าเป็นรัฐบาล แน่นอนที่สุดครับมันจะเกิดขึ้น ทันที ตามที่ได้ประกาศเอาไว้ ท่านสื่อมวลชนมีคำถามไหมครับ ไม่มีก็ ถือว่าครบถ้วนนะครับขอบคุณครับ